ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญมาในหัวข้อ Random เช่นเคยนะคะ มาในหัวข้อใครกำลังจะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณนะคะสำหรับ Random นี้ ถ้ารู้สึกพลังงานดีพลังงานใช่ครูบุญฝากกดถูกใจนะคะ กดติดตามค่ะและอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆ ต่อไปค่ะ ไพ่ยิปซีที่ครูบุญจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นไพ่ยิปซีของครูบุญที่ออกแบบเองนะคะ ทั้งหมด 78 ใบสามารถอ่านไพ่ได้ทั้งความหมายทั่วไปของไพ่ยิปซีนะคะ ความหมายในเชิงจิตวิญญาณ อ่านไพ่พลังงานบวก อ่านไพ่เยียวยานะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะครูแถมคู่มือการอ่านไพ่ให้ด้วยแม้จะไม่มี พื้นฐานการอ่านไพ่ก็สามารถอ่านได้นะคะสำหรับนี้ค่ะ ใครนะคะที่จะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณ ขอเช็ค พลังงานตัวตนแรนดอมนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานตัวตนแรนดอมนี้ ขอเช็คตัวตนของแรนดอมนี้ค่ะ คนธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูตัวตนนะคะ เป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้าง มีไฟมี passion ในการทำงาน มีไฟมี passion ในการใช้ชีวิตนะคะ ชีวิตเนี่ยค่อนข้างโฟกัสอยู่ที่การทำงานนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนลุยนะคะ เป็นคนสู้กับการทำงานมากๆนะคะ ตัวตนนะคะ พลังงานหลักนี้ ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเป็นคนที่สไตล์เท่ๆ cool ๆนะคะ เป็นผู้หญิงแบบสายลุยนะคะ คนธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพฤศจิกตัวตนหลักคุณอาจจะเพิ่งได้รับความรักใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือเป็นความรู้สึกใหม่ๆนะคะ ที่แบบ เป็นความรักครั้งใหม่นะคะ ที่เข้ามาในชีวิต คนธาตุไฟพลังงานโดดเด่นมากๆนะคะ ตัวตนหลักพลังงานหลักของพวกคุณ มีการหยุดนิ่งนะคะ หยุด take action โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ รอคอยที่จะให้เขามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ รอคอยการ take action จากใครคนนั้น หรือรอคอยที่จะเข้าไป take action กับใครคนนั้นนะคะ ตัวตนหลัก คนธาตุลมกุมตุลมิถุน เป็นคนที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา จริงใจ จริงจัง เปิดเผย พลังงานเพศชายจะค่อนข้างดุนะคะสำหรับตัวตนแรนดอมนี้นะคะ เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นนะคะ เป็นคนที่แบบ ดุอะว่าง่ายเลยนะคะ ภายนอกของพลังงานเพศชายนะคะ ใครที่จะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณ ใครจะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณค่ะ ใครจะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณ สองดาบ พลังงานแรนดอมนี้ต้องมีการเลือก ต้องมีการตัดสินใจนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตมากกว่า 1 ถึง 2 คนนะคะสำหรับแรนดอมนี้นะคะ 8 ถ้วย 8 ดาบ 8 8 เลย The World ใครจะเข้ามานะคะ เป็นของขวัญในชีวิตคุณ คนต่างชาติ ต่างประเทศ เชื้อชาติศาสนา รู้จักกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ ที่มีตัวตนนะคะ มีโปรไฟล์ไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะ ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับองค์กรการต่างประเทศนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณ มีโอกาสที่แรนดอมนี้คุณจะได้ 1ได้แฟนต่างชาติโกอินเตอร์ไปเลยนะคะ หรือ ได้นะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปอยู่ต่างประเทศ คนธาตุไฟ ใครจะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณ ถ้าพูดในเรื่องความรัก ราชินีไม้ก็คือพลังงานของผู้หญิงที่สวย เก่ง เท่ ลุยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ทำงานอะไรที่เป็นระดับเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ หรือเป็นระดับแบบเจ้า หัวหน้านะคะ หัวหน้าองค์กรนะคะ ผู้หญิงคนนี้สี่เหรียญ พลังงานเพศชายเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงหน่อยนะคะ คนคนนี้เป็นคนหวงเนื้อหวงตัวนะคะ ชอบอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ค่อยชอบออกงานสังคม ดังนั้นจึงไม่แปลกใจถ้า จะรู้จักกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาเป็นของขวัญให้กับชีวิตคุณ 5 ถ้วย พลังงานหลักคุณอาจจะมีความผิดหวังอยู่นะคะ 5 ถ้วย 8 ถ้วย เป็นลักษณะของ การเสียดายสิ่งเก่าๆวันเวลาเก่าๆที่คุณอาจจะเคยหันหลังให้กับมันแล้วนะคะแต่ รีบลุกออกจากความผิดหวังเสียใจนี้นะคะเพราะว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จงลุกขึ้นมาทำตัวให้สวยให้แซ่บนะคะดูแลตนเองนะคะเพื่อรอรับของขวัญชิ้นนี้นะคะถ้าพลังงานเราตกเนี่ย สิ่งดีๆจะเข้ามาไม่ได้นะคะกฎของพลังงานไพ่เดท ใครจะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณใครคนนี้นะคะอาจจะเคยผ่านสถานการณ์ชีวิตมาค่อนข้างหนัก ไม่ว่าจะเลิกลาหย่าร้างเจอความสัมพันธ์ toxic ดราม่าหรือคู่กรรมหรือแม้แต่ตัวคุณก็ตามแต่สิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะเพื่อให้คุณเนี่ยได้ชดใช้ สิ่งดีๆกับสิ่งไม่ดีนะคะที่เป็นกรรมเก่าของคุณแล้วรอที่จะเจอสิ่งที่ดีในชีวิตนะคะ โดดเด่นมากๆว่า random นี้คุณจะเจอคนต่างชาติต่างประเทศทั้ง Chariot และ The World นะคะทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยคนคนนี้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศอย่างแน่นอนหรือ เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ ไม่อยู่ติดที่ทหารตำรวจคนในเครื่องแบบมีเกณฑ์นะคะคนคนนี้จะเดินทางมาพบปะพบเจอคุณเป็นของขวัญในชีวิตคุณและ บางคนได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยไปอยู่กับคนคนนี้นะคะถ้าคุณมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่แล้วมีเกณฑ์นะคะที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่กับเขานะคะห้าไม้ พลังงานวันนี้ค่อนข้างหน่วงนะคะครูบุญอ่านไพ่ได้แบบ ไม่ไหลลื่นเลย ขอเปลี่ยนสำรับนะคะ อะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจไม่ได้ลังเลใจสองดาบเปิดมาสุดท้ายแล้วคุณจะตัดสินใจได้นะคะคุณจะหาทางออกได้กับทุกปัญหา ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่แปดดาบ คุณอาจจะรู้สึก มันไม่รู้จะซ้ายจะขวาไม่รู้จะเอาอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่เจออยู่กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่วงอึดอัดคับข้องใจดราม่า toxic เป็นความรักที่เจ็บปวดแสนสาหัสมีเกณฑ์ random นี้คุณจะจบนะคะจบจากความรัก toxic นี้แล้วไปเจอความรักที่เป็นรางวัลชีวิตแต่คุณจะต้องตัดจบอะไรที่ไม่ใช่ก่อนนะคะเพื่อรอเจอสิ่งที่ใช่ของคุณเพราะสิ่งที่ใช่สิ่งที่ดีจะไม่เข้ามาในเวลาที่เรานะคะยังแบบไม่พร้อมนะคะ ใครจะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณ ใครจะเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิตคุณ พลังงานแรนดอมนี้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะกับผู้คนรอบข้างนะคะ ความคิดเห็นทัศนคติไม่ลงรอยกัน โดยเฉพาะใครเนี่ยเป็น เจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ มีลูกน้องมีบริวารนะคะ ก็อาจจะเจอลูกน้องบริวารที่ไม่ค่อยเชื่อฟังดื้อนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนในความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ทะเลาะกับความคิดของตัวเองก็ได้นะคะแรนดอมนี้ เนี่ยสุดท้ายนะคะ ราชินีดาบ พลังงานธาตุลม กุมตุลมิถุน อะไรก็ตามที่มันไม่เคลียร์ไม่ชัดในตอนนี้สุดท้าย ถ้าคุณไม่ได้รับคำตอบที่เคลียร์ชัด จากใครคนนั้นที่คุณรอคอย แน่นอนว่าคุณเนี่ยแหละ จะลุกขึ้นมาให้ความชัดเจนในตนเอง ราชินีดาบ ให้ความเคารพในตนเอง รักตนเอง มั่นใจในตนเอง หากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่เลือกสักทีนะคะ คุณก็พร้อมที่จะตัดจบเดทนะคะ เป็นการตัดจบแล้วก็เดินต่อกับชีวิตทันทีนะคะ แรนดอมนี้แล้ว คุณจะไปอยู่ในจุดที่ มีความสุขนะคะครูบุญ confirm นะคะไพ่ The World นะคะ ออกมาเป็นไพ่ที่ เป็น major ที่ดีที่สุดนะคะ รองจาก The Sun นะคะ เนี่ยราชินีเหรียญใครจะเข้ามาเป็น รางวัลในชีวิตคุณ คนคนนี้เข้ามาเห็นคุณค่าในตัวคุณ มอบคุณค่าให้กับคุณนะคะ คนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามาก เลอค่ามาก คู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดี คู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะ ราชินีเหรียญ ใครจะเข้ามาเป็นรางวัลในชีวิตคุณ เด็กถือไม้ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จะมีการเริ่มต้นใหม่อย่างแน่นอนกับชีวิตนะคะ หลังจากที่คุณนะคะ จมกับความทุกข์ความเศร้า คุณจะลุกขึ้นมานะคะ มีไฟ มี passion มีแรงบันดาลใจกับการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเรารู้แล้วว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จงรีบลุกนะคะ รีบลุกออกมาใช้ชีวิตนะคะ อย่าง happy มีความสุขนะคะ คนคนนี้เป็นคู่ของคุณ ราชาดาบออกมากับราชินีดาบนะคะ เพศชาย เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนจริงใจจริงจัง คิดอะไรก็พูดแบบนั้น ปากกับใจค่อนข้างตรงกันนะคะ ผู้ชายคนนี้อาจจะดูดุดันหน่อยนะคะ ดู แต่นะคะ คนคนนี้ไม่ดุมากเท่าไหร่ เพราะหน้าตายิ้มนะคะ ผู้หญิงยังจะดูดุกว่า แปลว่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจนะคะ ที่ครูบุญบอกทหาร ตำรวจ ทนาย นักกฎหมาย ผู้พิพากษา ผู้ชายคนนี้สามารถปกป้องดูแลคุณได้ เป็นคนที่ สง่าผ่าเผยนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นพลังงานเพศชายแบบแมนๆนะคะ ที่ชอบปกป้องดูแลผู้หญิงแล้วก็เป็นคู่ของคุณนะคะ ผู้ชายคนนี้ที่จะเข้ามาเป็นรางวัลในชีวิตคุณ เด็กถือถ้วยเนี่ย ความรู้สึกใหม่ๆ ความรักนะคะ ครั้งใหม่ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก เป็นพลังงานของคนที่ถ้าเขาไม่อายุน้อยกว่าคุณ วัยเด็กกว่าเขาจะเป็นพลังงานของคนที่ดูสดใสร่าเริง เป็นคนน่ารัก แม้ว่าภายนอกบุคลิกเนี่ยจะดูดุดัน ดูน่าเกรงกลัว ดูน่าเกรงขาม โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ ภายนอกเนี่ยเธอจะดูแบบน่าเคารพ แต่ หน้าตานะคะ ภายใน energy ของเธอเนี่ยจะดูสดใสร่าเริงมากๆ น่าเข้าหามากๆนะคะ ผู้หญิงคนนี้ ใครจะเข้ามาเป็นรางวัลในชีวิตคุณ คนต่างชาติ คนทางไกลนะคะ สองไม้ คนที่คุณก็อาจจะเล็งเขาไว้อยู่แล้วนะคะ อาจจะแอบรักแอบชอบนะคะ อยู่ในใจของคุณอยู่แล้ว คนคนนี้ แต่ ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่มีการ take action ใดๆนะคะ ว้าว 10 เหรียญเลย เข้ามาเป็นรางวัลในชีวิตคุณจริงๆนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างมั่นคงในเรื่องของ การที่พร้อมที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ พร้อมในเรื่องของฐานะความมั่นคง แล้วก็จริงจังมากๆนะคะ 10 เหรียญ อัศวินไม้ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน คนที่ ชีพจรลงเท้านะคะ ผู้ชายคนนี้เดินทางบ่อย ไม่ค่อยอยู่ติดที่เท่าไหร่ แล้วก็จะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างรวดเร็วกะทันหันเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้ ว้าว Lover เป็นความรักที่มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมาก เป็นความรักที่มี attraction ต่อกันมากๆ พลังงานเพศหญิงนะคะ จะดึงดูดพลังงานเพศชายให้เข้ามาหา ถ้าคุณมีความสุข คุณจะดึงดูดคนที่มีความสุขเช่นกันนะคะ ถ้า เรารักตัวเองเราก็จะดึงดูดคนที่มีพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าเรายังจมนะคะ จมดราม่า toxic เศร้า หรือ ไม่มีความเชื่อใดๆ ไม่มั่นใจว่า เราจะได้รับสิ่งที่ดีนะคะ เราก็จะดึงดูดเช่นนั้นเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะได้รับมามันก็คือสิ่งที่เราเป็นนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ 8ถ้วย มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์อีกเช่นกันว่าสำหรับใครที่รอคอยคนเก่าคนเดิมคนไกล ที่หันหลังออกจากกันไปแล้ว เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน8ถ้วยนี้มากับเด็กถือถ้วยมีโอกาสที่คนเก่าคนนี้จะกลับมาขอคืนดี เช่นกันนะคะ มี2พลังงานนะคะ มีทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ เลือกตามใจได้เลยว่าคุณต้องการแบบไหน ราศีมังกรมีความลุ่มหลงกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้นะคะ แบบ ลุ่มหลงหลงไหลคลั่งไคล้คุณ คนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือเหรียญ พลังงานของคนที่เด็กกว่ามากๆนะคะ คนคนนี้ เดส เนี่ยโดดเด่นว่า คนเก่าคนไกลที่จบกันไปแล้วนะคะ ไพ่เดสราศีลัคนาพฤศจิก จะหวนคืนกลับมาขอคืนดีกับคุณ คนที่จบกันไปชนิดที่ว่า ไม่พูดคุยไม่สื่อสารไม่เจรจาใดๆ ไม่มีวี่แววว่าใครคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง จบกันไปค่อนข้างยาวนานมาก ก็มีโอกาสที่คนคนนี้นะคะจะ กลับเข้ามาในชีวิตมาขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งเด็กถือถ้วยทั้งเด็กถือเหรียญนี้ เป็นความรู้สึกที่ ถ้าเคยไม่มีสถานะนะคะ ก็อาจจะมา ขอโทษขอโพยอะไรต่างๆนานาที่ ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นกันนะคะ แล้วก็อาจจะขอคบขอคอมมิชเมนต์ขอชัดเจนนะคะ คนคนนี้ Judgment เนี่ยมันเป็นโชคชะตานะคะที่ มีอะไรที่อยู่เบื้องหลังที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทำให้ใครคนนี้ต้องกลับเข้ามาในชีวิตคุณ หากก่อนหน้านี้ใครเจอความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดแสนสาหัส เป็น10ดาบเลยก็เพราะว่า มันเป็นกรรมเก่าอะค่ะ ครูบุญไม่รู้จะพูดคำไหนเพื่อให้เรารู้สึก ไม่ต้องโทษอะไร ไม่ต้องโทษใครนะคะ เราจะได้ปล่อยวางและอภัยได้ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ ครูบุญก็ยังยืนยันคำนี้นะคะ 10ดาบเดทก็คือ จบแล้วความรักเศร้าๆหน่วงๆเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวล ชดใช้กรรมต่อกันแล้วหมดกรรมแล้วนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นความรักที่เข้ามาเพื่อเป็นรางวัลชีวิต ใครยังหน่วงอยู่ก็ลองไปทำบุญถวายโลงศพดูนะคะ เผื่ออะไรจะดีขึ้นนะคะ เนี่ยสี่เหรียญคนเก่าๆนะคะ ที่ค่อนข้างยังไม่ได้ปล่อยวาง ยังยึดติดกับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ พลังงานสลับกันได้ เป็นลักษณะของคนที่คุณยังยึดมั่นถือมั่น คุณยังรอคอย คุณยังรักเขา คุณปล่อยวางไม่ได้เลยนะคะ คนคนนี้แหละที่ มีเกณฑ์จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง Chariot ออกมาอีกแล้ว 5ถ้วย The Magician และราชาถ้วย คนธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก คนวันพุธนะคะ คนคนนี้เข้ามาด้วยความรักนะคะ ราชาถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มีความรักความอบอุ่นนะคะ เป็นคนใจดี สไตล์คุณพ่อ daddy ป้าป๋า เป็นคนชอบดูแลคนนะคะ เป็นคนที่เอาใจใส่คนเป็น เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง มาทำความรักความสัมพันธ์มาง้องอนแม้คุณจะไม่สนใจนะคะ 5เหรียญ เป็นลักษณะของการที่ ขอคืนดีของ้อแม้ว่าเธอจะไม่สนใจ เขาก็จะอดทนนะคะ จะ ง้อคุณอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ก็เป็นคนใหม่ที่เป็นพลังงานธาตุน้ำ เป็นผู้ชายที่สไตล์อบอุ่นใจดี เป็นป้าป๋า daddy หรืออาจจะเป็นพลังงานคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาขอเริ่มต้นใหม่ในชีวิตคุณไพ่หนึ่งไม้ ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่นะคะ คนคนนี้มีไฟมี passion แล้วก็ ค่อนข้างรู้สึก มีไฟมี passion ต่อคุณมากๆนะคะ อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณมากๆ The Magician เป็นพลังงานของคนพูดเก่ง พูดจาดี มีวาทศิลป์สื่อสารเป็น บางพลังงานก็อาจจะเป็นสายมูนะคะ คนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่คุณไปมูมานะคะ เช่นบางคนอาจจะไปมูขอพรให้ได้คนเก่ากลับมา หรือ ไปมูขอคนนี้นะคะ ขอคนสไตล์นี้ให้กลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ก็แน่นอนว่าคนคนนี้เข้ามาตามแรงอธิษฐาน ตามการขอพรของคุณ ตามการมูของคุณนะคะ ใครที่เชื่อนะคะ ในเรื่องนี้ ใครอยากมูเสริมเสน่ห์เรียกรัก เรียกเงินทองก็เอาแป้งครูบุญไปได้นะคะ แป้งครูบุญพิเศษ เป็นมากกว่าแป้งนะคะ นางพญามหาเสน่ห์ ดูรีวิวจัดหนักจัดเต็มได้ที่เพจ Charming แป้งนางพญามหาเฮงค่ะ แป้งตลับนี้เป็นแป้งมูที่ ทำมาจากว่านมงคลนะคะ ที่แบบเป็นเมตตามหานิยม แล้วครูบุญก็ทำพิธีสายมูด้วยที่เน้นเสริมเสน่ห์นะคะ เน้นความรักเรียกโชคลาภด้วยนะคะ แป้งตลับนี้เป็นสัญลักษณ์ Infinity เหมือน The Magician เลยนะคะ ใครอยากเรียกรักต้องจัดเลยนะคะ จาก 690 เหลือแค่ 599 เท่านั้นนะคะ The Magician แล้วก็อาจจะ ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการพูดการสื่อสารการเจรจา นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ นักขาย หรือแม้แต่พ่อหมอแม่หมอก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดเข้ามา ถ้าเป็นคนเก่าบอกเลยว่า คนเก่าคนนี้ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ได้คุณกลับไปหรือได้มา ง้องอนขอคืนดีคุณแม้กระทั่ง อาจจะมีการมูด้วยนะคะ คนเก่าคนนี้ขอพรร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานามูต่างๆนานาเพื่อจะให้ได้คุณกลับไปนะคะ คนคนนี้ ฟังแล้วเหมือนน่ากลัวนะคะใช้การมูทุกอย่างครูบุญมองว่า ถ้าจะมูนะคะเพราะว่าครูบุญก็ไม่อยากจัดใครเนาะแต่ความเป็นจริงอะค่ะก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเพราะว่าความรักมันขึ้นอยู่ที่บุญทำกรรมแต่ง แต่ถ้าจะมูนะคะก็มูแบบสายขาวนะคะอย่ามูอะไรที่มันดำนะคะอย่ามูอะไรที่มันผิดศีลนะคะแป้งครูบุญแน่นอนค่ะสายขาวเท่านั้นนะคะเพราะตัวครูบุญคือพลังงานขาวนะคะเป็นสายขาวค่ะไม่ใช่สายเทานะคะ ท่านใดมารับชมแล้วนะคะรู้สึกดีรู้สึกใช่ฝากกดถูกใจนะคะกดติดตามและอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ